สวัสดีครับทุกคนวันนี้กับผม Personate ใน Black Desert Online นะครับ วันนี้ก็มาแปลกนิดนึงปกตินี่จะเอา Global Lab มาคุยกันใน Live ใช่ไหมแต่ว่า <laughs> พอดีว่าอย่างที่บอกไปว่าทำเลสิกนะครับ ก็เลยไม่อยากจะฝืนตานานๆนะครับ มาอัดคลิปให้ดูแทนละกันสำหรับใครที่อยากอ่านลิงก์นี้ด้วยตัวเองก็เดี๋ยวผมแปะไว้ให้ใน description ลิงก์ทุกอย่างจะมีแปะใน description นะครับ ลองไปดูได้ว่าเราอยากจะดูอันไหนเองก็ตามนั้นเลยนะครับ ทีนี้ไปดูพร้อมกันดีกว่า ส่วนแรกก็คือ Class Rework อันนี้คือย้ำเหมือนเดิมนะครับว่า Rework จะเข้าเซิร์ฟหลักเมื่อทำครบทุกอาชีพแล้วก็คืออีก 2-3 เดือนนะครับอย่างต่ำเนาะอาจจะนานกว่านั้นก็ได้ หรืออาจจะเร็วกว่านั้นขึ้นอยู่กับตัว PA นะครับว่าทำเร็วแค่ไหน ทีนี้ก่อนจะใช้สกิลในคลาสที่ Rework ภายใน Global Lab เนี่ยอย่าลืมว่าต้องรีเซ็ตก่อนนะครับเผื่อว่าสกิลมันบั๊กแล้วก็ Patch Global Lab ที่เกี่ยวกับการ Rework จะถูกแปลเป็นภาษาอื่นในภายหลัง อย่างที่เรารู้เนี่ยคือตอนนี้ patch ภาษาไทยยังไม่มาเลย ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเมื่อไหร่เขาจะแปลนะครับ ยังไงก็ใช้อันนี้แทนไปก่อนละกันน่าจะพอช่วยได้นะครับ ก่อนจะไปเริ่มกันที่ Warrior เนี่ยผมขอชี้แจงนิดนึงว่าอย่าง Warrior ใน Global Lab ผมเนี่ยมันบั๊กครับ คือไม่สามารถอัพสกิล Succession หรือว่าอัพสกิล Awake ได้ทำให้บางสกิลผมไม่สามารถ test ให้ดูได้จริงๆ อันนี้อาจจะขอให้ไปดูคลิปของคุณ Anders นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมีแปะลิงก์ไว้ให้ด้วยเนาะถ้าใครอยากเห็นภาพชัดๆในบางสกิลก็ไปดูได้ที่นั่น มาเริ่มกันที่ Pre Awake นะครับ อย่างแรกก็คือปรับปุ่มกด Frenzy Dash ขั้น1เนี่ยให้เหมือนกับจินนั่นเองเนาะจินเดิมเนี่ยมันก็จะเป็นกดคลิกซ้ายเนาะส่วนขั้น1นี่ก็จะเป็นกดคลิกซ้ายเหมือนกันนะครับอันนี้จะไม่มีอะไรต่างกันแล้วนอกจากนั้นก็จะมีปรับเอฟเฟกต์กล้องเมื่อใช้สกิล Frenzy Dash เนี่ยให้ดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะครับ ปรับให้สกิลที่ต้องกดปุ่มคลิกซ้ายกับคลิกขวาพร้อมกันเนี่ยใช้ได้แม้ว่าจะกดคลิกซ้ายช้ากว่าไปนิดหน่อย มากันที่สืบทอดนะครับเขาบอกว่าปรับคำอธิบายสกิลแข็งแกร่ง Scars of Dusk ให้ตรงกับที่เป็น อันนี้ก็ผมแคปมาให้ดูว่ามันปรับว่ายังไง หน้าตามันจะเป็นตรงนี้นะครับ ตรงที่ปรับเนาะซึ่งเอาจริงๆอ่ะผมว่ามันไม่ได้มีผลต่อการเล่นนะครับเขาแค่ปรับให้มันตรงกับที่เป็นเฉยๆ มากันต่อก็คือปรับสกิลแข็งแกร่ง Solar Flare นะครับ อันนี้จะมีหลายอย่างนิดนึงนะ อย่างแรกก็คือ damage เนี่ยจาก 953% คูณ 4 จะปรับขึ้นเป็น 1,430% คูณ 4 นะครับ ดูตามนี้ ตอนนี้เป็น 1,430% คูณ 4 ก็แรงขึ้นจากเดิมประมาณ 50%เลยนะครับ แล้วก็มีการปรับเอฟเฟกต์นะครับ จากเมื่อโจมตีศัตรูโดนเนี่ยจะติดเผาไหม้ลบ 15 HP ทุก 3 วิเป็นเวลา 9 วิเนี่ยเปลี่ยนเป็นเมื่อโจมตีโดนศัตรูหลบหลีกลดลง 6%เป็นเวลา 10 วินาที เพราะว่าถ้าเรามาสังเกตตรงสกิลเนี่ยจะเห็นว่าจริงๆ แล้วมันมี damage over time ตรง bleeding damage อยู่แล้วนะครับ ถ้าติดเผาไหม้เข้าไปอีกนี่ก็คือมันติด 2 อันด้วยกันนะครับเขาก็เลยเปลี่ยนเป็นเนี่ย all evasion rate ลบ 6%แทนนะครับลดหลบหลีกเนาะมาที่ส่วนต่อมานะครับสกิลที่ 3 ก็คือลด cooldown สกิลแข็งแกร่ง evasion จาก 5 วิเนี่ยเหลือ 3.5 วิก็จะสังเกตว่า cooldown นี่นะครับเหลือ 3.5 วิ ปกตินี่ผมไม่ค่อยเห็นนะที่เขาจะลดเหลือเศษจุด5เนี่ยแต่ก็ตามนั้นนะครับลงมาต่อครับ ปรับเอฟเฟกต์สกิล War Cry เมื่อใช้ในสถานะสืบทอดครับ มีผลกับการเล่นพอสมควรเลยล่ะผมว่า จากเดิมเนี่ยเขาบอกว่าจะเป็น All Defense บวก 20 เป็นเวลา 20 วิสำหรับเพื่อนที่อยู่ใกล้ ตอนนี้ถ้าเราใช้ในสถานะสืบทอดมันจะกลายเป็น all def บวก 20 เป็นเวลา 20 วิสำหรับเพื่อนที่อยู่ใกล้ อันนี้คือเหมือนเดิมนะครับ สิ่งที่เพิ่มเข้ามาก็คือและ all attack บวก 10 เป็นเวลา 20 วิสำหรับตัวเองครับ นี่นะ อันนี้คือ war cry ปกติเนาะ ก็จะเพิ่มแค่ defense นะครับ บวก 20 เป็นเวลา 20 วิ แข็งแกร่งเนี่ยสังเกตตรงนี้ครับ จะบวก attack 10 เป็นเวลา 20 วิ อันนี้เพิ่มสำหรับตัวเองเท่านั้น ดูชื่อสกิลก็จะเห็นว่าเนี่ยมันมีคำว่าแข็งแกร่งอยู่ข้างหน้า ถึงจะเป็นภาษาเกาหลีก็เถอะนะ ส่วนต่อมาก็คือ Awake นะครับของ Warrior ปรับ Effect Skill Solar Flare เนี่ยให้เป็นเมื่อโจมตีโดนหลบหลีกลด 6%เป็นเวลา 10 วิ อันนี้ก็จะคล้ายๆกับ P Awake ที่เราพูดไปนะครับว่ามันมี bleeding damage อยู่แล้วนะครับ damage over time มีอยู่ 1 อันแล้ว ตอนนี้เขาเลยปรับ damage over time อีกอันออกปรับเป็นลดหลบหลีกแทน ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือ Flow Heal Strike เนี่ยปรับให้เป็นเพิ่มแม่นยำ 6%เป็นเวลา 5 วินาทีนะครับ จากเดิมไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นอะไร ตอนนี้จะมีเพิ่มแม่นยำบวก 6%เป็นเวลา 5 วิมานะ ตรงนี้นะ ลงมาต่อนะครับ แก้บั๊กสกิล Great Sword Defense อันนี้คือสกิลตัว Q นะครับ ที่ถูกใช้ระหว่างกระโดดของสกิล Slashing the Dead ก็คือตอนนี้จะไม่สามารถใช้ตอนกระโดดได้แล้วนะครับ cancel ตอนกระโดดไม่ได้แล้ว ข้อ 3 ก็คือเพิ่มระยะการโจมตีครั้งสุดท้ายของสกิล Frenzy Dash อันนี้ผมทำให้ดูไม่ได้อย่างที่บอกขออภัยจริงๆ ข้อ 4 คือปรับให้ใช้ Great Sword Defense ได้ทันที คือกด Q cancel ได้ทันทีนะครับ หลังใช้สกิล Flow Overwhelm หรือว่าหลังใช้สกิล Reckless Strike สำเร็จ สองสกิลด้วยกัน ข้อ 5 คือเพิ่มระยะเวลา Super Armor ของสกิล Black Spirit Slashing the Dead อีก 0.3 วิ อันนี้ต้องย้ำว่าในโหมด Black Spirit ก็คือต้องใช้ความโกรธภูตดำด้วยนะครับ ถึงจะมี Super Armor เพิ่มอีก 0.3 วิ ถ้าเป็น Slashing the Dead ปกติมันจะไม่มีเพิ่มเนาะ ข้อ 6 คือลดระยะการเคลื่อนที่ของสกิล Solar Flare ลง 50%นะครับ แต่ถ้าใช้ต่อเนื่องหลังสกิล Head Chase เนี่ย หรือว่าสกิล Dash ของ Warrior ระยะการเคลื่อนที่มันจะไม่ลดลงนะครับ ข้อ 7 ปรับความเร็วในการใช้สกิลต่อเนื่องสำหรับ 1 ใช้สกิล Balance Strike โดนเนี่ย จะใช้สกิล Flow Heal Strike ได้ต่อเร็วขึ้นนะครับ ข้อ 2 ก็คือใช้สกิล Balance Strike หลังสกิล Solar Flare เนี่ยจะใช้ต่อได้เร็วขึ้นเช่นกัน สำหรับ Warrior ก็ประมาณนี้จะเห็นว่าผมคงไม่ได้ test ให้ดูเพราะว่า หลาย ๆ อันผมไม่สามารถ test ได้นะครับ สกิลผมอัพไม่ได้ขออภัยจริง ๆ นะ มาส่วนต่อมาคือ Ranger อันนี้ผมจะมีภาพแทรกมาเรื่อย ๆ นะครับ เป็นระยะระยะ เริ่มกันที่ Pre Awake ก่อนละกันนะครับ อย่างแรกคือปรับให้ใช้สกิล Riding the Wind ได้แม้จะอยู่บนพื้นจากเดิมเนี่ยคือจะต้องกดคลิกขวา Evasive Explosion Shot ถึงจะกด Riding the Wind ได้ ตอนนี้ไม่จำเป็นแล้ว คุณอยู่บนพื้นคุณกด Space Bar มันจะไปให้เลยนะครับ อย่างที่โชว์อยู่ ข้อ 2 ก็คือแก้บั๊กที่ใช้ Evasive Explosion Shot ตอนยังอยู่ท่านั่งของสกิล Razor Wind ไม่ได้ เวลาเรากด E ใช่ไหม Razor Wind แล้วมันเข้าท่านั่ง บางทีจะกดคลิกขวาเพื่อ cancel ออกมาไม่ได้นะครับ ตอนนี้ก็จะกดได้แล้วตามปกติ มากันที่สืบทอดนะครับ ข้อ 1 ก็คือนำ Effect Spirit Enhancement หรือว่าพวก Spirit Damage ออกจากสกิล Call of the Earth หรือว่าปักต้นไม้นะครับ แล้วก็ปรับให้มีอยู่ในสกิลทั่ว ๆ ไปแทน ซึ่งตรงนี้มันก็จะต่อมาที่ข้อ 2 ก็คือปรับให้มี Elemental Damage หรือว่าไอ้ Spirit Enhancement เมื่อกี้นะครับ เมื่อใช้สกิลแข็งแกร่ง Ultimate Blasting Gust เพิ่มเข้ามาแทนนะครับ ข้อ 3 ก็คือปรับ Damage Elemental Strike ผมเข้าใจว่าอันเนี้ยมันคือ Elemental Damage ที่พูดถึงนั่นแหละ จาก 123% คูณ 2 เป็น 851% คูณ2นะครับ แรงขึ้นประมาณ 7 เท่าด้วยกัน ถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือประมาณเกือบ 700%นะครับ ข้อ 4 ก็คือปรับจำนวนครั้งของสกิลแข็งแกร่ง Regeneration ครับ จาก 1,450% คูณ 7 จะเป็น 1,450% คูณ 10 ตีความแรงก็คือแรงขึ้นประมาณ 43%เนาะนี่นะครับ 1,450% คูณ 10 ข้อ 5 ก็คือปรับให้ Spirit Strike ของแข็งแกร่ง Razor Wind มีผลแค่การโจมตีครั้งแรกเท่านั้นนะครับ Spirit Strike ก็น่าจะเหมือน Elemental Damage อันนี้ตามที่ผมเข้าใจเนาะ ส่วนต่อมาก็คือ Awake ของ Ranger นะครับ เรามาดูคอมเมนต์กันนิดหนึ่ง Damage Skill Awake ของ Ranger บางสกิลเนี่ยถูกปรับลดบ้างเพิ่มบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าอะไรโดนปรับลดอันไหนโดนปรับเพิ่มนะ ตัวอย่างเช่น Flow Rushing Wind นะครับ หรือว่าที่ dash ไปแล้วคลิกซ้ายแล้วก็คลิกขวานะคือ Rushing Wind นะครับ เป็นสกิลที่แคบแต่ว่า damage สูง เขาก็เลยเลือกที่จะลด damage สกิลแคบๆพวกนี้ลงนะครับ แล้วก็ไปปรับเพิ่ม damage สกิลที่กว้างกว่าแทนยังไงบ้างยังไงบ้างมาดูกัน ข้อ 1 ครับ ปรับ damage สกิลอันนี้เฉพาะ PVE นะครับ Breezy Blade ระดับ 3 นะครับ จาก 1,610% คูณ 4 จะลดเหลือ 1,510% คูณ 4 จะเบาลงประมาณ 6%นะครับ อันที่ 2 ก็คือ Flow Rushing Wind อย่างที่เมื่อกี้พูดไปนะครับ จาก 1,425% คูณ 6 เนี่ย เป็น 1,185% คูณ 6 อันนี้เบาลงค่อนข้างเยอะประมาณ 17%เลยนะครับ ส่วนต่อมาก็คือ Waltz of Wind ขั้น 3 นะครับ จาก 1,110% คูณ 6 เนี่ย เหลือ 1,010% คูณ 6 จะเบาลงประมาณ 5%นะครับ โดยทั่วไปเนี่ย 3 สกิลเนี่ยมันจะใช้ด้วยกันนะครับ อย่างที่ผมใช้บ่อยๆ ก็คือจะเป็น Waltz of Wind แล้วก็ Breezy Blade แล้วก็ Rushing Wind ต่อ ก็คือขึ้น F คลิกซ้ายคลิกขวาประมาณนั้นนะครับ 3 สกิลนี้ก็จะโดนลด damage ลงทั้งหมดเลย ส่วนต่อมาก็คือ Spirit Galaxy หรือว่า Shift E อันนี้เป็นสกิลใหม่นะครับ จาก 1,011% คูณ 10 เพิ่มมาเป็น 1,352% คูณ 10 ครับ อันนี้เนี่ยแรงขึ้นประมาณ 34%เลย ก็คือทดแทน 3 สกิลที่โดน nerf ไปนะครับอันนี้ ส่วนต่อมายังเป็นของ Spirit Galaxy อยู่ก็คือเขาบอกว่าเมื่อโจมตีโดนเนี่ยจะลดหลบหลีก 9%เป็นเวลา 10 วินาทีด้วยครับย้อนกลับขึ้นมาดูตรงนี้นิดนึงนะครับ สังเกตว่า all evasion rate ลบ 9% for 10 sec on hits นอกจากนั้นก็คือ Spirit Galaxy จะไม่มี Super Armor แล้วนะครับ <laughs> โดนเอาออก <laughs> โดนเอาออกแล้วนะครับเนี่ย Super Armor หายไปแล้วนะครับ จาก week ที่แล้วนี่ยังมีอยู่โดนเอาออกไปแล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือนำการกดคลิกซ้ายหลังสกิลอื่นเพื่อใช้ Spirit Galaxy ออกนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นต้องกด Shift E เท่านั้นนะครับ ไม่สามารถกดคลิกซ้ายจากสกิลอื่นได้แล้วเนาะ คอมเมนต์ตรงนี้ก็อ่านนิดนึงเขาบอกว่าเขาตั้งใจให้ Spirit Galaxy เนี่ยให้มันเป็นเหมือนสกิลที่ใช้ได้ต่อเนื่องที่จะทำ damage สูงพร้อมกับ debuff ศัตรูด้วย ดังนั้นเขาก็เลยจะนำ Super Armor ออกนะครับ มาต่อกันที่ข้อ 2 นะครับ ปรับให้ใช้ Waltz of Wind จาก Quick Slot ได้แม้จะอยู่ในสถานะถือธนู หรือแม้จะอยู่ในสถานะเก็บอาวุธอยู่ก็ตาม ข้อ 3 ก็คือปรับให้ใช้ Regeneration จาก Quick Slot ได้แม้จะอยู่ในสถานะเก็บอาวุธก็ตามนะครับข้อ 4 ก็คือปรับปุ่มสกิลใหม่ของ Protecting Wind นะครับจาก SE เนี่ยเป็น Shift Q ตรงนี้นะครับ ปรับเป็น Shift Q หมดแล้วนะครับ สกิลเป็นยังไงก็ตามที่ผมจะขึ้นให้ดูเนาะ ทีนี้ถ้าปรับเป็น Shift Q มันจะไม่มีปัญหาหรอพี่ อย่าลืมว่าสกิล Guardian หรือว่า buff อาชีพของ Ranger เนี่ยมันคือกด Shift Q เพื่อใช้นะครับ สังเกตว่าใน Global Lab ตอนนี้มันยังขึ้นอยู่ว่าให้ใช้ Shift Q แต่ว่าเขาจะเพิ่มขึ้นมาว่าให้ใช้จาก Quick Slot ได้แทนนะครับ ก็คือ Guardian หรือว่า Shift Q เดิมเนี่ยคุณต้องเอาไปใช้ใน Quick Slot ถึงจะใช้ได้ ถ้าคุณกด Shift Q ตอนนี้มันจะกลายเป็น Protecting Wind หรือว่าสกิลใหม่แทนนะครับข้อ 5 นะครับ ปรับ damage สกิล Nature Tumble หรือว่า Shift คลิกซ้ายสกิลหลักของเรานะครับ จาก 1,426% คูณ 8 เป็น 1,520% คูณ 8 อันนี้จะแรงขึ้นประมาณ 7%ด้วยกัน 1,520% คูณ 8 เนาะ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ของ Warrior Ranger Rework Week ที่ 2 ไว้ด้วยนะครับ เป็นคลิปของคุณ Anders ก็จะเห็นภาพมากกว่าสำหรับใครเล่น Warrior อาจจะไปดูเพิ่มตรงนี้ได้ ของ Ranger ผมคิดว่าน่าจะครบถ้วนแล้วล่ะทีนี้มากันต่อที่ Striker นะครับ อย่างแรกเลยคือผมจะอ่านคอมเมนต์ให้ฟังก่อนแล้วกันว่า Developer พูดว่ายังไงบ้างนะ เขาบอกว่า Rework Striker มาแล้ว <laughs> อันนี้ก็รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วสำหรับ Awake เราพยายามแก้จุดที่ไม่ค่อยลื่นไหล ระหว่างการใช้สกิลเพื่อให้เกิดความต่อเนื่องมากขึ้น ส่วนสกิลหลักของ Awake เนี่ยก็จะมี cooldown นาน เราก็เลยปรับให้มันสามารถใช้อย่างอื่นมาทดแทนได้ทำให้ต่อสู้ได้มันขึ้นนั่นเองสำหรับสืบทอดที่ทำ damage ได้ต่อเนื่องอยู่แล้วเนี่ยเราพยายามเพิ่ม protection ในสกิลที่เชื่อมกันเข้าไปนะครับเพื่อให้ใช้ได้ต่อเนื่องมากขึ้น นอกจากนั้นก็คือเรากำลังคิดว่าจะปรับวิธีการโจมตีของตัว summon ด้วยนะครับตัวอย่างก็จะมีอยู่แล้วเดี๋ยวผมจะแทรกคลิปไว้แล้วกันนะครับเผื่อใครยังไม่ได้ดูเนาะ ส่วนเนื้อหาของสกิลต่างๆ ว่าปรับอะไรยังไงบ้างเนี่ย เดี๋ยวผมจะขอเปิดคลิปคุณ Anders ให้ดูเลยละกัน แล้วก็เดี๋ยวแปลให้ฟังนะครับ
Slide now give full super
2 สกิลแรกของ Pre Awake นะครับ Nimbus Strike แล้วก็ Land Slide เนี่ยจะได้ Super Armor เต็มตัวแล้ว คือไม่มีช่องว่างแล้วนะครับจนกว่าจะลงมายังพื้นอย่างเรียบร้อยเนี่ย <laughs> ถึงจะหายไปนะครับ ส่วนต่อมาก็คือสกิล Savage Fang นะครับ อันนี้เป็นทั้งของ Succession แล้วก็เป็นทั้งของ Pre Awake เลยนะ จะถูกเอา Air Smash ออกนะครับ สังเกตว่าแบบปรับใหม่จะมี Down Attack Air Attack Down Smash แต่ว่าของเดิมเนี่ยมี Air Smash มาด้วยนะครับบรรทัดที่ 4 อันนี้ก็โดนเอาออกไปแล้วสกิล Bloody Fang ตอนนี้จะกลายเป็น Passive แทนนะครับ เพิ่ม Critical Hit Rate เนี่ย 30%ด้วยกัน อยู่เป็นเวลา 10 วินาที
Step in Succession now consumes
Flash Step ใน Succession เนี่ยจะกิน Stamina 2 เท่านะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาหมายความว่ายังไงนะ แต่หมายถึงว่าพอคุณ dash ไป 2 ครั้งเนี่ย ครั้งที่ 3 มันจะไม่กิน Stamina แล้วประมาณนั้น โดยภาพรวมก็คือมันจะกิน Stamina น้อยลงกว่าเดิมนะครับ สกิลต่อมาก็คือ Rage Hammer ของ Succession นะครับ แข็งแกร่ง Rage Hammer เนาะ อันนี้เนี่ยจะมี AOE กว้างขึ้นด้วย แล้วก็ที่สำคัญคือตรงที่เขาวงแดง คือจะติด debuff Movement Speed หรือว่าความเร็วการเคลื่อนที่ลบ 20%เป็นเวลา 10 วินาทีเมื่อโจมตีโดนนะครับ
Of 20% for 10 seconds on good hits, and you can now also combo
ที่สำคัญก็คือสามารถใช้สกิล Wolf Fang เนี่ยต่อจาก Rage Hammer ได้เลย สกิลต่อมาก็คือ Ankle Hook นะครับของ Succession อันนี้จะมี Frontal Guard เพิ่มเข้ามาให้เมื่อใช้สกิลอยู่ อีกสกิลหนึ่งก็คือ Succession Martial Diva นะครับ อันนี้จะได้ Frontal Guard เพิ่มมาเหมือนกันเวลาใช้สกิลอยู่ อีกอันหนึ่งก็คือตรงนี้ครับ CC Bar เมื่อโจมตีโดนจะใช้สำหรับเฉพาะ PVE เท่านั้น PVP ไม่ได้ผลนะ
Diva getting the same treatment. Both will now have
สกิลต่อมาก็คือ Prime Wolf Hunger นะครับ จากเดิมเนี่ยสังเกตว่าตรงนี้มันจะบอกว่ามีแค่ iframe ตอนระหว่างเคลื่อนที่กับ stun เมื่อโจมตีโดนใช่ไหม ตอนนี้มันจะเปลี่ยนเป็น Super Armor เมื่อโจมตีนะครับ แล้วก็ได้ iframe เนี่ยเหมือนเดิมเวลาขยับ แล้วก็เวลาที่หลบถอยหลังด้วย และที่สำคัญคือ stun เนี่ยจะใช้ได้เฉพาะ PVE เท่านั้นแล้วนะครับ PVE only นอกจาก 2 อย่างนั้นก็คือระยะสกิลก็เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ ทางซ้ายเนี่ยมันจะไม่มี Super Armor เวลาที่ต่อยนะครับ แต่ว่าทางขวามันจะมีแล้ว เวลาเข้าไปต่อยต่อยอย่างเงี้ยก็เป็นสกิลที่ protected เลยนะครับ คือไม่มีทางโดน สกิลต่อมาก็คือ Prime Rampaging Predator นะครับ อันนี้ของ Succession เหมือนกันเนาะ อย่างของเดิมเนี่ยจะเห็นว่ามีลบ2 hit สำหรับ PVP only damage มันจะน้อยลงนะครับ แต่ว่าตอนนี้จะไม่มีแล้วนะครับ ก็คือลดแค่ 13.5%เหมือนเดิมนะครับ แปลว่า damage ใน PVP มันจะแรงขึ้น และที่สำคัญคือใช้เชื่อมกับ Flash Step หรือว่า Silent Step ได้ลื่นไหลขึ้นด้วย แล้วก็มีปรับ Prime Hidden Claw นะครับ จากเดิมเนี่ยจะลบ 15 DP เป็นเวลา 10 วิใช่ไหม ตอนนี้จะเป็นลบ 20 DP เป็นเวลา 10 วินาทีแทนนะครับ ก็คือ buff นั่นแหละ อีกสกิลที่ได้รับ buff ลักษณะคล้ายๆกันก็คือ Prime Somersault นะครับ จากเดิมลบ 15 DP เป็นเวลา 10 วิ ตอนนี้ก็จะเป็นลบ 20 DP เป็นเวลา 10 วิแทน สกิลต่อมาที่ได้รับ buff ก็คือ Prime Skull Crusher นะครับ จากเดิมเนี่ย Critical Hit Rate เนี่ยจะเป็น 100%เฉพาะ PVE แต่ว่าตอนนี้ Critical Hit Rate 100%เนี่ยเฉพาะ PVE หรือเปล่า ไม่ครับ PVE และ PVP ได้ทั้งคู่เลย อีกอย่างที่สำคัญมาก ๆสำหรับ Striker Main นะครับ น่าจะเป็นสกิลนี้แหละ คือสกิลจับของ Pre Awake นะครับ นี่สังเกตว่ามันจะเพิ่มว่าได้ iframe เมื่อคุณกำลังหลบไปข้างหลังนะครับ ถามว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวให้ดูแล้วกันนี่นะครับเทียบกับของเดิมก็ค่อนข้างชัดเจนนะของเดิมคือมันจะมีแค่ front guard แล้วก็หลบมาไม่มีอะไร ถ้าเป็นของใหม่เนี่ยคือเรารีบกดหลบมาในขณะที่ถอยมันจะได้ iframe ด้วย เมื่อกี้สกิลจับของ Pre Awake ไปแล้วเราก็มาต่อกันที่สกิลจับของ Awakening บ้างนะครับ อันนี้ก็ลักษณะคล้ายๆกันเลย อย่างแรกคือจะได้ Super Armor เวลาจับแล้วนะครับ ถ้าจับโดนเนาะแต่ว่าถ้าคุณจับไม่โดนแล้วคุณกดถอยมาทันเนี่ยมันจะได้ iframe เหมือนกับ Pre Awake เมื่อกี้เลยนะ หน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวไปดู
Change. Hellbreak will
นี่นะครับถ้าจับโดนก็จะได้ Super Armor ถ้าจับไม่โดนระหว่างถอยก็จะมี iframe ขึ้นหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ จากของเดิมเนี่ยถ้าจับไม่โดนถอยมาไม่มี iframe นะครับ สกิลต่อมาก็คือสกิล Land Buster นะครับ อันนี้เนี่ยต่างจากเดิมพอสมควรเลย คือจากของเดิมเนี่ย จากเดิมเนี่ยมันจะเป็นกดพ่วงกับ Infernal Destruction แล้วก็ damage เนี่ยเหมือนกับของตัวสกิลแม่มันเลยนะครับ แต่ตอนนี้มันจะแยกออกมาเป็นสกิลเดี่ยวของมันแล้วนะครับ cooldown ลดเหลือ 7 วิจากเดิม 15 วินาทีนะครับ damage ก็จะมีของตัวมันเองเลยตามนี้นะครับ ส่วนที่สำคัญก็คือมีเอฟเฟกต์รีเลือดด้วยนะครับ HP บวก 50 per hit นะครับ ในขณะที่ใช้สกิลเนี่ยคุณจะได้ Super Armor ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าคุณหลบถอยหลังมันก็จะได้ iframe และที่สำคัญคือจะ stun นะครับเมื่อโจมตีโดนใน PVE เท่านั้นนะ หน้าตาสกิลก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ จริงๆ คิดว่าหน้าตาไม่ค่อยต่าง แต่ว่าต่างตรงที่มันจะมี Super Armor โผล่เข้ามานี่แหละ สกิลต่อมาที่เปลี่ยนก็คือ Flow Skull Hammer นะครับ จากเดิมก็เป็นแค่ Flow อยู่นิ่งๆ คนเดียว อันนี้ออกมาเป็นสกิลตัวเองแยกแล้วนะครับ cooldown จากเดิมเนี่ย 11 วิลดเหลือ 7 วินาทีนะครับ ตัวปุ่มกดเนี่ยเหมือนเดิมคือ F เลยเนาะ แล้วก็มีปรับ damage ปรับนู่นนี่นั่นนะครับ ตามนี้ ที่สำคัญคือคุณจะได้ Super Armor ระหว่างที่ใช้สกิลด้วยนะครับ แล้วก็มี debuff ตรงนี้บอกว่าลดหลบหลีก 9%เป็นเวลา 10 วินาทีเมื่อโจมตีโดนนะครับ แล้วก็มี CC floating หรือว่า CC ลอยด้วยเมื่อโจมตีโดนสำหรับ PVE เท่านั้นนะอันนี้ แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้นะครับ Air Attack จากเดิมเนี่ยเป็น Down Attack กับ Knockdown ที่สำคัญก็คือเขาบอกว่า Skull Hammer เนี่ยกลายเป็นสกิลที่สามารถใช้ต่อเนื่องจากสกิลอื่นๆของ Awake ได้แทบทั้งหมดเลย แล้วก็ damage จะแรงขึ้นด้วยนะครับ ถ้าคุณกินไอเม็ดพลัง ต่อมาก็คือ Ultimate Crush นะครับ จากเดิมเนี่ยจะเป็นเอฟเฟกต์ลบ all DP ลบ 15 เป็นเวลา 10 วินาทีใช่ไหม ตอนนี้จะเพิ่มเป็นลบ DP 20 10 วินาที และที่สำคัญเนี่ยคือเมื่อก่อนเนี่ยสกิลเนี้ยมันจะได้ debuff ก็ต่อเมื่อ good first hit คือโจมตีครั้งแรกโดนนะครับ แต่ว่าตอนนี้มันจะเป็น on hit ก็คือโจมตีครั้งไหนโดนโดน debuff หมดเลย และอีกอย่างหนึ่งก็คือใช้ stamina ลดลงนะครับจาก 100 เหลือ 50 หน่วยเท่านั้น อันนี้ผมคิดว่าคงไม่น่าจะต่างกันเท่าไหร่เนาะ อีกสกิลหนึ่งก็คือ Spiral Cannon นะครับ อันนี้ก็ได้ buff คล้ายๆกันเลยคือ all DP เนี่ยจะลบ 20 เป็นเวลา 10 วินาทีนะครับ จากเดิมเนี่ยลบแค่ 15 เนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือจะมี extra hit damage ขึ้นมานะครับ 931%คูณ 4 จากเดิมเนี่ยก็มี damage ปกติอยู่แล้วนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาคิดยังไงนะ และที่สำคัญก็คือถ้าคุณอัพสกิลนี้เป็นสกิล Bane หรือว่าสกิล core เนี่ย มันก็จะได้ Super Armor ยาวขึ้นอีกนิดนึง ตามนั้นแหละฮะ สกิลต่อมาก็คือ Rampaging Predator นะครับ อย่างแรกก็คือ Frontal Guard เนาะ อันเดิมเนี่ยมันจะเป็น Up on using skill คือใช้ปุ๊บจะได้ Frontal Guard แต่ว่าอาจจะอยู่ไม่นานนะครับ ตอนนี้มันก็จะเปลี่ยนเป็น Frontal Guard while using the skill ระหว่างที่ใช้สกิลเนี่ยมี Front Guard ตลอดเวลาเนาะ อีกอย่างหนึ่งก็คือ damage ของ PVP นะครับ ตอนแรกเนี่ยมันบอกว่าจะลบ2ฮิตอีกแล้ว ก็คือ damage PVP มันจะเบาลงกว่าเดิม ตอนนี้เนี่ยเอาลบ2ฮิตตรงนี้ออกไปนะครับ ก็คือ damage PVP น่าจะแรงขึ้น สกิลต่อมาก็คือ Flow Bite Off นะครับ อันนี้เขาบอกว่าใช้ได้แม้ว่า Rampaging Predator เนี่ยจะยัง cooldown อยู่ก็ตาม เพราะฉะนั้นสกิลนี้มันจะใช้ได้บ่อยมากขึ้นนั่นเองทำให้ Striker เนี่ยใช้สกิลนี้เพื่อเข้าไปโจมตีลดระยะได้เร็วมากขึ้น แล้วก็ใช้ได้บ่อยมากขึ้นนะครับ สกิลต่อมาก็คือ Infernal Destruction นะครับ อันนี้เนี่ยอย่างแรกเลยคือดูที่ First Hit Damage Damage จริงๆ มันเหมือนเดิมแหละ 1,248%คูณ 6 นะครับ แต่ว่าของใหม่เนี่ยเพิ่มตรง Max 2 Hit เข้ามาด้วย คือถ้ามันโดนเต็มๆเนี่ยมันจะคูณ 2 เข้าไปอีกนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือตรงนี้นะครับ Down Smash เนี่ยตรงนี้มันจะเขียนแค่ว่า Down Smash เฉยๆ คือโดนสกิลส่วนไหนก็อาจจะติด Down Smash ได้นั่นเอง แต่ว่า Down Smash ของใหม่เนี่ยเขาบอกว่า on the last hit เท่านั้นนะครับ คือมีโอกาสจะ Down Smash เมื่อโจมตีครั้งสุดท้ายเท่านั้น สกิลต่อมาก็คือ Double Flash หรือว่า Dash ของ Awakening นะครับ อันนี้เนี่ยจะไม่มี cooldown จะไม่เป็น cooldown skill อีกแล้ว มันจะกลายเป็นเหมือนสกิล Passive แทน ทำให้ใน Awake เนี่ยคุณสามารถใช้ Dash เนี่ย3ครั้งรวดได้เมื่อ Flash Step ใช้ได้ และที่สำคัญคืออย่าลืมว่า Flash Step เนี่ยถูกปรับให้กิน stamina แค่ 2 ครั้งแรก เพราะฉะนั้นมันก็จะใช้ได้ 3 ครั้งต่ออีกนะครับ ก็คืออันเนี้ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าสรุปแล้วมันคือยังไง แต่ว่าภาพรวมของการ dash Striker ทั้งหมดตอนนี้เดี๋ยวผมจะตัดคลิปของคนเกาหลีมาให้ดูแล้วกันว่า dash รัวๆมันเป็นยังไงนะครับ
바로 하나 둘 셋 넷 다섯 여섯 일곱 여덟 아홉 열 11 열둘 열셋.
เห็นเขาพูดกันว่ามัน dash กันรัวได้แบบ 15 ทีอ่ะคือมูซาเมฮวาเลิกเล่นเถอะนะมาเล่น Striker ดีกว่า <laughs> ประมาณนั้นนะครับ ต่อมาก็คือสกิล Fall Out นะครับ อันนี้ก็เอาลบ damage hit จาก PVP เนี่ยออกไปแล้วนะครับ แปลว่าสกิลใน PVP มันน่าจะแรงขึ้นอีก นอกจากนั้นก็คือระยะสกิลก็ใช้ได้ไกลขึ้นด้วยนะครับ และที่สำคัญคือ damage ก็จะทำได้มากขึ้น ถ้าคุณกินไอเม็ดพลังของ Striker นะ สกิลต่อมาก็คือ Endless Flight นะครับ อันนี้ปรับเยอะนิดนึงนะ ไปด้วยกันนะ จากเดิมเนี่ย stamina นะครับใช้ 150 ตอนนี้จะใช้ WP ก็คือเหมือนหลอด MP นะครับใช้ 30 แล้วก็ cooldown จาก 6 วิจะเหลือแค่ 4 วิเท่านั้น นอกจากนี้ก็มีเรื่องของ damage ด้วยนะครับ จากเดิมมันจะมี 1 hit กับ 2 hit damage ตอนนี้เหลือแค่ hit damage ครั้งเดียวแล้วนะครับ เป็น 1,066%คูณ 4 เนาะ นอกจากนั้นก็มีการเอา CC ออกนะครับ ตอนแรกเนี่ยจะมี Stun Stiffness แล้วก็ Down Attack ตอนนี้จะเหลือแค่ Stiffness นะครับ แล้วก็ Down Attack เพิ่ม Down Smash มาแทน Stun นั่นเองประมาณนี้นะครับ สกิลต่อมาคือ Endless Explosion นะครับ อันนี้ก็จะปรับเยอะเหมือนกัน <laughs> เดี๋ยวมาดูกันทีละส่วนนะ อันแรกคือปรับ damage นะครับ 1 2 3 hit damage เนี่ยจาก 1,041% คูณ 3 เป็น 1,201% คูณ 3 ก็แรงขึ้น 4 hit damage อันนี้ก็ 1,041% คูณ 4 ปรับเป็น 201% คูณ 4 ก็แรงขึ้นเหมือนกันนะครับ แล้วก็ปรับ Critical Hit Rate เนี่ยจากเดิม 70%ตอนนี้จะเหลือแค่ 20%นะครับ ส่วนต่อมาก็คือส่วนของ CC เนาะ ตอนแรกเนี่ยจะเป็น floating on last hit ก็คือลอยเฉพาะโจมตีครั้งสุดท้ายนะครับ ตอนนี้จะเป็น floating on one hit คือโจมตีครั้งเดียวเท่านั้นที่จะติด floating ได้ ไม่แน่ใจว่าอันเนี้ยเขาหมายถึงว่าเฉพาะครั้งแรกหรือเปล่านะครับ ส่วนต่อมาก็คือ Down Attack กับ Air Attack อันนี้ก็จะมี Down Attack กับ Air Attack เหมือนกัน ของเดิมเนี่ยเขาบอกว่าจะ Air Attack เฉพาะ last hit คือครั้งสุดท้ายเท่านั้น แต่ตอนนี้เนี่ย Air Attack จะเป็นทั้งสกิลเลยนะครับ สกิลต่อมาก็คือ Echo Spirit นะครับ อันนี้ปรับ damage pure ๆเลยจากเดิมเนี่ย 617%คูณ 16 เป็น 1,228%คูณ 16 เกือบคูณ 2 เลยนะครับ ก็ถือว่าแรงขึ้นมากๆ และที่สำคัญก็คือเขาบอกว่าเราสามารถกำหนดจุดที่จะโผล่มาจากการ teleport ได้เร็วขึ้นแล้วนะครับ สกิลต่อมาก็คือ Silent Step ของ Awake นะครับ จะได้ iframe นานขึ้นประมาณจุด2วิด้วยกัน ส่วนเรื่องของ Shard Effect หรือว่าไอเม็ดเม็ด Striker นะครับที่เก็บได้ 3 เม็ดด้วยกันใช่ไหมตอนนี้จะใช้แค่ 20 เม็ดจากเดิม 30 เม็ดเพื่อทำ damage ให้แรงขึ้นนะครับ โดยรวมแล้วก็คือ Striker Rework เนี่ยได้ผล buff มาค่อนข้างโหดเลยนะครับ เหมือนกับ Warrior Rework อยู่ในระดับหนึ่งก็คือ Succession เนี่ยได้การเปลี่ยนแปลงนิดๆหน่อยๆแต่ว่าก็ถือว่ามีผลต่อการเล่นพอสมควร แล้วก็ Awake เนี่ยจะได้เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่หลายๆอย่างในภาพรวมนะครับหลักๆที่ดูจะน่าสนใจที่สุดก็คือ iframe ที่เวลาจับพลาดแล้วจะได้ iframe นี่แหละ <laughs> ผมว่ามันก็แอบ โกงไปหรือเปล่านะ อันนี้ก็ไม่รู้นะครับ ไม่รู้ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงอย่าง Flash Step ใน Awake ของ Striker กับการจับ Pre Awake เนี่ยอาจจะมา Mystic ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นไปได้เพราะว่าอาชีพมันก็คล้ายๆกันเนาะ จริงๆ แล้วเนี่ยอย่างที่รู้กันก็คือลำดับการ rework เขาบอกเองว่าน่าจะปรับตามลำดับของการปล่อยตัวละครนะครับ จริงๆ มันควรจะเป็นซอหรือว่า Berserker ต่อ แต่ว่าอันนี้กลายเป็นว่า Striker มาแทรกเป็นตัวที่ 3 มันก็เลยแปลกๆ แล้วเราไม่รู้แล้วนะครับว่าต่อจากนี้จะเป็นตัวละครอะไรที่จะได้รับการ rework ต่อ ฉะนั้นก็ได้แต่รอดูนะครับ และที่สำคัญคือการ rework เนี่ยมีอีกตั้งหลายตัวละคร แล้วก็ใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งเลยนะครับกว่าจะเข้าเซิร์ฟจริง ฉะนั้นเราอาจจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงหรือว่าใครไม่พอใจอะไรก็ไป feedback ในเซิร์ฟ Global Lab ได้นะครับสำหรับใครที่สามารถเข้าไปลองเล่นได้เนาะใครที่เห็นยังไงก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงเอาไว้ประมาณนี้แล้วกัน ก่อนจะไปกันก็ขอขอบคุณ Ranger ระดับอาวุโส 2 ท่านด้วยกันนะครับ คุณ Aluciz แล้วก็คุณศุภพรพงศ์ พรพงศ์สุวรรณนะครับ แล้วก็ขอบคุณ member ทุกท่านด้วยนะครับที่สมัครกันเข้ามาช่วยสนับสนุนผม แล้วก็ท่านทั้งหลายที่อุตส่าห์ donate เงินมานะครับขอบคุณมากจริงๆฮะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับไว้เจอกัน แล้วอย่าลืมติดตามกันนะ